ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดแชร์บนโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิปเรียวนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผมเพิ่มยอดแชร์นะครับผม เนี่ยผมเพิ่มแชร์โพสต์นะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับผมไม่ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางไปเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก100แชร์แล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่5บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่าเราดำเนินการนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม5บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดแชร์ไปนั่นเองนะครับผม100แชร์นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะครับผม True Money Wallet 2 Oppo Wallet Cryptocurrency แล้วก็มี Chiu Pay นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะครับผม2 Oppo Wallet แล้วก็ Chiu Pay นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะครับ Cryptocurrency ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 10% เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าใจไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับโชว์ขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกทางด้านบนสุดเลยนะครับผม ตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมFacebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับผมเพิ่มยอดไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะครับเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะครับผมเพิ่มคอมเมนต์นะครับเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป Reel นะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้คลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วเพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยนะครับผมว่ายอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มีแค่1แชร์เองเท่านั้นนะครับผมผมขอกด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะครับผมยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็น101แชร์แล้วนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ